ท่าอากาศยานไทยออกมายอมรับนะครับว่ากว่าจะฟื้นให้นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยได้ถึงระดับ100 ล้านคนขึ้นไปต้องรอเวลาอีกถึง 1 ปีเต็มๆนะครับ นายนิตินัย ศิริสมรรถการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทท่าอากาศยานไทยวันนี้บอกครับว่าแนวโน้มการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินและการเดินทางหลังจากประเทศไทยนั้นเปิดมาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนไม่เป็นไปตามคาดคือเดิมทีคาดว่าน่าจะกลับมาฟื้นเร็วนะฮะโดยน่าจะมีผู้โดยสารถึงกลางปี 65 110 ล้านคนแต่เจอสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะกลับมาถึงกลางปีหน้าได้แค่ 60 ล้านคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะรอชาวต่างชาติกลับมาได้ตั้งแต่ 110 ถึง 120 ล้านคนอาจจะต้องรอไปอีก 1 ปีคือต้องไปถึงกลางปี 66 ครับขณะที่สถานการณ์การกลายพันธุ์โควิด -19 โอไมครอนบอกว่าจะไม่ทำให้อุตสาหกรรมการบินนั้นตกต่ำเลวร้ายไปกว่านี้แล้วนะครับแต่นั้นทอท.ก็ประกาศขยายมาตรการพยุงผู้ประกอบการในท่าอากาศยานที่จะจบลงในมีนาคมปี 65 ต่ออายุอีก 1 ปีครับอย่างไรก็ตามมีผู้ประกอบการเลิกกิจการไปแล้ว1 ใน 3 แม้จะเปิดประเทศแต่ก็ยังมีผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งบอกไม่กล้านะฮะที่จะกลับมาเปิดใช้บริการอีกครั้งหนึ่งครับทั้งนี้คาดการณ์ว่าจำนวนผู้โดยสารภายในประเทศจะกลับเข้าสู่ภาวะใกล้เคียงปกติก่อนเกิดโควิดได้อีก 6 เดือนข้างหน้าทีนี้ถ้าผู้โดยสารระหว่างประเทศยังไม่กลับมาเนี่ยแต่ก็พอจะเริ่มเห็นแนวโน้มกระเตื้องขึ้นนะครับโดยเฉพาะธันวาคมมียอดจองการเดินทางเข้าประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ส่วนผลประกอบการของท่าอากาศยานไทยปีนี้สัญญาณยังไม่ดีนะฮะอาจเป็นปีที่ 3 ที่ส่อแววขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับ